ขลุ่ยครวญหวนมาขับกล่อมพี่สะอื้นฝืนระทม กล้ำกลืนฝืนข่มใจเหงา ที่ครางครวญพี่หวน ลืมถึงเจ้า ฟังเสียงริ่งรีดร้าว พี่ยังเศร้า ไม่ไหว น้องจากนาหายหน้าจากน้องสู่กรุงเทพมหานคร ตัดรอนวิกต่อจดหมาย ได้ข่าวดีเจ้ากลายเป็นชาวไร่ ลืมรักเก่าเราไว้ คนและนี้ลืมลง โอ้เจ้ากลอยสาวน้อยบ้านนา จากดอกหญ้า ไปเป็นดารา สูงส่ง พี่พลอยปลงถึงน้องจะลืมพี่ลง อย่าเริงลง น้องเอ๋ยเจ้าจงระวัง น้องไผ่พรางเคล้าลมอ่อนอ่อนต้นตาลเหี่ยวจูบพื้นยืนต้น ดังคนสูญสิ้นความหวัง เพลงบรรเลงเจ้าน้องฟังเพลงพี่บ้าง กลอยเอ๋ยอย่าลารัง เดินบางสุพรรณลง คอ
สวัสดี ครับครับ วันนี้พวกผมก็พาเพื่อนๆมาทำรายงานที่ ชุมชนวัดบางไส้ไก่นะครับ หรือว่าหมู่บ้านลาวนะครับ เกี่ยวกับการทำขลุ่ยไทยของหมู่บ้านลาวนะครับ ก็เป็นวิชานะครับ การศึกษาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน ก็มีอาจารย์ที่ปรึกษาก็คืออาจารย์ดรทัชกรสุวรรณจรัสนะครับ ครับ โดยมีสมาชิกในกลุ่มนะครับ ทั้งหมด สิบห้า คนนะครับ ครับผม อ่าส่วนคนที่หนึ่งนะครับ ก็คือนาย Sittikorn Lattakanjanang นะครับสองนายวุฒิพงษ์เจริญทรัพย์สามนายปรเมศล้อมไทยสงฆ์สี่นางสาวณชาพัฒน์สุวรรณกฤษห้านายสุทธิการอรภักดีหกนางสาวดีรัตน์รักฉายเจ็ดนายกมลรัตนบุรีแปดนายณัฐพงษ์สมงามเก้านางสาวนฤมลกิติชัย สิบนายวีรพลสิงโตทองสิบเอ็ดนายศิริภพพีรามาศ สิบสองนายวรายุอุดมศรีสิบสามนายธนวิทย์หนุ่มทองสิบสี่นายบวรวรพงษ์วงสุวรรณสิบห้านายเมธพรศรีเนตรนะครับ ก็เดี๋ยวพวกเราจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปดูการทำขลุ่ยไทยในหมู่บ้านนะครับ แล้วก็ไปดูเกี่ยวกับปรัชญาการดำรงชีวิตของ ชุมชนนี้กันด้วยนะครับ ครับ เดี๋ยวไปพบกับพวกเราได้ครับ ขอบคุณครับ
คัด นี่มึงบอกหลังนี่
บอกหลังสีฟ้านี่
ร้านมงคลขุยไทย
นี่ครับคือการเดินทางของพวกเรานะครับ
เจอแล้วครับ
มานี่ครับ โอ้
เฮ้ย
นี่ครับ
นี่ไง ถ่ายร้านนี้ก่อนไหม
ไปไหนอะ
เฮ้ยปิดว่ะ ขุยไทย
นี่ไง
ชิบหายแล้วสวยมาโดนมา ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เราก็มาถึงแล้วนะครับ อันนี้เป็นหมู่เป็นบ้านที่ทำขลุ่ยใช่ไหมครับชื่อว่าบ้านอะไรครับป้า
มงคลขลุ่ยไทย
มงคลขลุ่ยไทยนะครับ อ่ะเดี๋ยวถามคุณป้า คุณป้าชื่ออะไรนะครับ
ชื่อป้อม
คุณป้าชื่อป้อม เป็นรุ่นที่สามใช่ไหมครับ ของมันเป็นเป็นการสืบทอดบรรพบุรุษมาครับ ถึงสามรุ่นเลยทีเดียวนะครับ คุณป้าซึ่งคุณป้า คุณป้าป้อมก็เป็นรุ่นที่สามแล้วนะครับ ก็นี่นะครับคือหน้าตาของขลุ่ยที่คุณป้าทำมา สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ก็ อยากจะให้คุณป้าเล่าสักนิดหนึ่งว่ามีแผนในอะไรในอนาคตไหมครับเกี่ยวกับการทำขลุ่ยไทย หรือว่ามีปัญหาอะไรไหมในอนาคต
อืมปัญหาก็คือ เด็กไทยไม่นิยมเล่นดนตรีไทย
ไม่นิยมเล่นดนตรีไทย
ค่ะ ก็
แล้วก็
มันจะสาบสูญ
อืม
เพราะว่ามันไม่มีคนเล่นคนขายก็ขายไม่ได้
อ๋อ
เราก็จะเลิกไป
ใช่ แล้วก็มันมันเรียกง่ายก็คือแบบว่า ช่วงนี้สังคมไทยแล้วก็วัยรุ่นไทยแล้วก็เด็กไทยนะครับ ก็กำลัง กำลังเนี่ยทิ้งสิ่งดีๆของประเทศเราไป นะครับ ก็ คุณป้าเขาก็ฝากไว้ว่าอยากให้เรากลับมาเล่น กลับมา ทำสิ่งสิ่งนี้ใหม่ ซึ่งมันเป็นสมบัติของชาติใช่ไหมครับ อืม แล้วก็คุณป้าก็จะได้ มีกำลังใจในการทำขลุ่ยไทยด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าขายเพื่อเอาเงินอย่างเดียวใช่ไหมครับป้า อืมคุณป้าก็ต้องการกำลังใจครับกำลังใจของป้านั่นก็คือ การที่เห็นเด็กไทยได้กลับมาเล่นขลุ่ยเล่นดนตรีไทยของพวกเราเองนะครับ ซึ่งเป็นสมบัติของชาติเรานะครับ ก็ ก่อนอื่นนะครับ พวกเราก็ ขอขอบคุณคุณป้าป้อมนะครับ ที่อนุญาตให้เรามาทำโครงงานแล้วก็มาได้รับรู้เรื่องราวอะไรดีๆแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมีของที่ระลึกมอบให้คุณป้านะครับ ครับ ขอบคุณครับ
ไม่ไม่ถ่ายตอน
ซี่มานี่
เอาไอ้จิมมี่อ่ะ ชิบหายแล้ว
อ่า อย่าบังครับอย่าบัง
เด้อ
มันเจาะง่ายดีเลย
โง่จิมมี่
นี่การทำปากแก้วนะครับ
ท่อท่อมามันจะเป็นท่อเปล่าๆมา เราก็จะมาตอกปาก เพื่อจะทำปากนกแก้ว ตรงนี้เขาเรียกปากนกแก้ว พอเราทำปากนกแก้วเสร็จแล้วเราก็จะไปเจาะรู
นี่อันนี้เป็นแม่พิมพ์
เหรออ่า
เอาเริ่มถ่ายเลย
ถ่ายแล้ว นี่ครับหน้าตาของ
อันนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแม่ แม่แม่พิมพ์นะครับนี่ครับ ก็เป็นบ้องนะครับ เราจะมีรู
ป้องกัญชา
เนี่ยเราจะมีรูของมันไว้ ครับ อันนี้ก็เป็นเหมือนเหมือนสว่านครับ เจาะแต่คือจะเป็นเครื่องที่เซตมาเลย ถึงเวลาน่าจะกดลงเลยครับ แล้วก็เจาะเข้าไป
สรุปนี่เครื่อง
เดี๋ยวมาดูคุณป้าทำดีกว่าครับ ใช้มีดแต่ง
เงี้ย เข้ากล้องเลย
ป้าฝึกงานนะ
แล้วมุม
สวัสดีครับ ป้าชื่อคุณป้า
จารุณีสมภักดี
จารุณีสมภักดีนะครับ ก็คุณป้าเป็นกรรมการของชุมชนนี้ใช่ไหมครับอันนี้เป็นชุมชน
ใช่ครับ บางไส้ไก่
ชุมชนบางไส้ไก่อ๋อนะครับ ทีนี้ ภูมิปัญญาแล้วภูมิปัญญาท้องถิ่นของชุมชนอะส่วนใหญ่เป็นอะไรครับ
เป็นหัวโขนกับกลุ่ม
เป็น หัวโขนกับขลุ่ยไทยใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อ ก็คือเป็นเรียกง่ายว่า ชุมชนนี้มีความโดดเด่นทางด้านหัวโขนแล้วก็ขลุ่ยใช่ไหมเป็นสินค้าของชุมชนนี้เลย
ใช่ ใช่แล้วก็มีปลาส้มอีกนะแต่ตอนนี้ปลาส้มต้องเป็นหน้าทำเป็นหน้าปลาส้ม
อ๋อเป็นหน้าเป็นหน้าของปลาส้ม
หน้าของกระเพราเออปลามันหายาก
ครับ แล้วผู้นำชุมชนนี้คือ
นายสุทธิวนาปี
สุทธิมนาปีใช่ป่ะครับ เป็นเขาได้รับคัดเลือกยังไงครับ
คัดเลือก
คือเลือกตั้งกันเอง
เอ้ยเขตเขต
เขตแต่งตั้งมาให้
เขตแต่ง เลือกตามเลือกชาวบ้านมันเลือกแล้วก็
อ๋อ
เขตมาแต่งตั้งให้
อ๋อครับผม ทีนี้ความเป็นมาความเป็นมาของชุมชนนี้มีอะไรบ้างในอดีต
มันเป็นมา
ของบางของชุมชนบางไส้ไก่ครับ
ในอดีตอ่ะ
ครับผม
มัน ก็เกี่ยวกับหมู่บ้านนี้ก็ ทำขลุ่ยส่วนมาก
ทำขลุ่ย
อ่าส่วนมาก ตอนนี้พอรุ่นเก่าๆเสียไปเสียไปแล้วมันก็เลยมาก็ขลุ่ยก็น้อยลงเนี่ยมีไม่กี่บ้าน
อ๋อ นี่เหลือ
ใช่
ที่ทราบมาก็เหลืออยู่ห้าบ้าน
อ่าใช่แต่แรกทำทั้งหมู่บ้าน
ใช่ไหมครับ อ๋อครับ แล้วทีนี้ทำไมเขาถึงเรียกว่าชุมชนบางไส้ไก่
ก็ มันแต่ก่อนมันตาม บางไส้ไก่แต่ชื่อบางคือสั้นๆนี่เขาจะเรียกวัดลาว
อ๋อ
เพราะว่าวัดเนี่ยมันเจ้าวาดเป็นคนอีสานไง
อ๋อครับผมก็เลยเรียกว่าวัดลาวใช่ไหม
อ่าวัดลาว
ครับทีนี้ คาดหวังว่าอนาคตอยากให้ชุมชนนี้เป็นยังไง
ก็อยากให้ดีแบบแบบอยากให้ เข้ามีคนเข้ามาพัฒนาชุมชนช่วย
อ๋อ
พัฒนาชุมชน
มีหน่วยงานต่างๆเข้ามาชุมชนใช่ไหมครับ
ให้ดีขึ้น อ่า
ครับผมแล้วทีนี้มีแนวคิดในการจัดการหรือว่าบริหารไงบ้าง
บริหาร
แนวมีแนวคิดแบบว่าเอออยากให้ชุมชนนี้ยึดยึดหลักอะไรเป็นบริหารเศรษฐกิจพอเพียงอะไรอย่างนี้
อ่าใช่ค่ะเป็นสพอเพียงอะไรเงี้ย
อ๋อยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงใช่ไหมครับ
อ่าใช่
แล้วก็ อนาคตนะครับ อนาคตในชุมชนนี้อยากให้ไงอยากมีผู้สืบทอด มีผู้มีการสืบทอดศิลปะของท้องถิ่นยังไงบ้าง
อ๋อก็ต้องถ่ายทอด
ถ่ายทอดไปเรื่อยๆอ๋อ
อ่าถ่ายทอดลูกๆหลานๆไปอะไร ให้ทำหน้าให้ลูกให้หลานทำต่อไปอะไร
แล้วทีนี้ เราจะรักษาความยั่งยืนของลูกหลานยังไงก็คือแบบว่า คือลูกหลานมีมีแบบมีไอ้นี่ครับเกิดการความคิดที่แบบว่าไม่อยากเอามรดกนี้ไป ไม่อยากยึดหลักอาชีพเนี่ยครับ
มันก็มีมีบ้างมันต้องมีคนหนึ่งอ่ะ
ใส่แล้วเสียงจะเข้า
แล้ว
มันต้องมีคนหนึ่งอ่ะที่จะต้องต้องดูแลต่อไป
ตรงไหนครับ
มันต้องมีใช่ไหมครับ
เน่ มันไอ้ที่สลายไปได้
อ๋อ ครับ แล้วก็ เคยมีปัญหา
ใช่ค่ะพอเพียงอะไร
อ๋อยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงใช่ไหมครับ
อ่าใช่
อ๋อ
คำตอบของอันนี้คืออะไร
แล้วก็ อนาคตอะครับ
ภาษาอังกฤษด้วยนะ
อนาคตในชุมชนนี้อยากให้อย่างมีผู้สืบทอดอะไรอย่างเงี้ย ครับ มีมีผู้มีการสืบทอดศิลปะของท้องถิ่นยังไงบ้าง
อ๋อมันก็ต้องถ่ายทอด
ถ่ายทอดไปเรื่อยๆอ๋อ
อ่าถ่ายทอดลูกๆหลานๆไป ใครใครทำได้ให้ลูกให้หลานทำต่อไป
แล้วมันไม่เป็นภาษาไทยอ่ะ ถ้าภาษาไทย
แล้วทีนี้
โหลดมาก็มีอันเดียวไม่เห็นมีภาษาไทยเลย
แล้วก็จะรักษาความยั่งยืนของลูกหลานยังไงก็คือแบบว่า
ให้กูเป็นเด็กอินเตอร์อีกแล้ว
คือลูกหลานมีมีแบบมีไอ้นี่ครับเกิดการความคิดที่แบบว่าไม่อยากเอามรดกนี้ไป ไม่อยากยึดหลักอาชีพเนี่ยครับ
มันก็มีมีว่ามันต้องมีคนหนึ่งอ่ะ
อะไรนะ
แล้ว
มันต้องมีคนหนึ่งอ่ะที่จะต้องต้องดูแลต่อไป
มันต้องมีใช่ไหม
ไม่
อ๋อต้อง
ไม่จะนี่สลายไม่ได้เดียว
อ๋อครับผมแล้วก็ เคยมีปัญหาอะไรบ้างไหมครับชุมชนนี้ประสบปัญหาทางด้านอะไรครับ
มันก็ ส่วนหลักๆยาเสพติด
ยาเสพติดใช่ป่ะครับ
ใช่
ยาเสพติด
แต่ชุมชนนี้มันไม่ค่อยเท่าไหร่แต่มันเป็นทางผ่าน
แล้ว เป็นทางผ่านเฉยๆ
ใช่
ของยาเสพติดแต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรมาก
ใช่ ใช่ก็มันก็มีทุกที่อะเนาะ
ใช่ครับ
ความรุนแรง
แล้วคุณป้าอยากให้หน่วยงานไหนเข้ามาช่วยหมู่บ้าน
เนี่ยภาครัฐมั่งแล้วก็หลายหน่วยที่เข้ามาดูแลชุมชนบ้าง
อืม
ให้มันมาดูแลแต่ก่อนนี้มีไอ้นั่นทหารเรือเข้ามาแต่ก็หายไปเขาบอกว่าจะให้ทำอะไรเราก็อยากให้เข้ามาช่วย
อ๋อ ให้เขา
ดูแลชุมชนเกี่ยวกับไอ้เนี่ยมาทาสีช่วยทาสีช่วยทำอะไรเนี่ยพัฒนาชุมชนอะไรเงี้ยก็ก็ก็หายไปอย่างเงี้ย
ให้มันเรียบเรียบร้อย อ๋อ นี่คือปัญหาที่พบใช่ไหม
อืมไม่ทำจริงนะเป็นแบบนั้น
อ๋อ ครับ
ค่ะ
ครับก็ ปัญหาของที่พบก็คือ หน่วยงานภาครัฐต่างๆนะครับก็เข้ามาดูแลแล้วก็หายไป
อืมอืม
ใช่ไหมครับ ก็คือไม่มีอะไรแบบเป็นจริงเป็นจังนะครับ
แต่มีโครงการอะไรเข้ามาด้วยนะเข้ามา
ก็มี ครับมีโครงการต่างๆเข้ามาเรื่อยก็มี
อ่า
หลักๆก็จะมีพวกประธานชุมชนแล้วก็กรรมการชุมชนนะครับที่ดูแลชุมชนนะครับดูแลกันอย่างเข้มแข็งแล้วก็สามัคคีกันเลยทีเดียวนะครับชุมชนนี้ก็รักกันดีใช่ไหม
อ่า ใช่ แล้วก็ เออไม่ไม่ไม่
ไม่ไม่ค่อยรักกัน <laughs> ไม่ค่อยรักกันยัง
ไม่ค่อยรักอะไรอะ ทุกชุมชน
อ่าทุกชุมชน
มันมีมันมีดีบ้างมันก็มันก็เป็นกรรมการก็โดนด่าไม่ว่าอะไรทุกอย่าง
เออ ทุกอย่าง
เนี่ยมาฉีดยุงเนี่ยไม่ก็โดนด่านะ
โดนเขาด่า
แต่ก็ต้องยอมเพราะเราดูแลชุมชนเพราะป้าเป็นคนเกิดที่นี่โตที่นี่ ป้าก็ต้องไม่อยากเป็นประธานไอ้กรรมการนะเพราะมันเป็นมาหลายปีแล้ว
เออ
ตอนนี้มันรู้แล้วนี่เราเป็นคนที่บางไส้ไก่ใช่ไหมเราก็ต้องช่วยเขา
เออ
ป้าเป็นอาสาสมัครสาธารณสุขด้วยนะ
อ๋อ
เป็นหลายอย่างหลายตำแหน่ง
เป็นหลายอย่างเป็นหลายอย่าง
ช่วยเหลือไงเป็นอาสาคำว่าอาสา
ก็คือ ก็คือช่วยก็อยากดูแลให้มันดีที่สุดใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่
ครับแล้วก็
อย่างอปอปลไงก็เป็นก็มีตำรวจบ้านเราก็ต้องการว่ามีมีป้อมมีไว้ดูแลกลางคืนมายามเยิมขโมยขโมยใช่ไหม
อ๋อ
เพราะไอ้นั่นอะ เวลาก็ไม่ดีหาว่าหนวกหูมั่งอะไรมั่งมันไม่ดีเลยเนี่ยมันทำอะไรมันก็มีก็ล้มไป
อ๋อ
เป็นอย่างนั้น
หลายหลายอย่างใช่ไหมปัญหา
ใช่หลายๆอย่าง หาหลายอย่างมันไม่ใช่ว่านั่นเสมอไป
ก็ต้องแก้ไขกันไปใช่ไหม
ใช่
ครับ
ก็ทำไป ที่สุดอะ
ครับผม
ยอมเดาโดนด่าแต่ว่าสิ่งดีๆเข้ามาบางทีก็มีโครงการอะไรเข้ามาแบบว่าให้กลุ่มแม่บ้านทำนู่นทำนี่ อะไรอ่ะมีการเต้นลีลาศมั่งมีทำสมุนไพรเกี่ยวกับอาหารเพื่อสุขภาพ แล้วก็มีอะไร
อืม
เอ่อทำเครื่องประดิษฐ์อะไรเนี่ยเข้ามาในชุมชน ให้ชาวบ้านมามาช่วยมาทำกัน
มาทำกันตอนนี้ยังทำอยู่ไหมครับ
ก็ยังไม่มีอะไรที่ยังเสนอไปนะ
อ๋อครับผม
ก็นี่อยู่ชุมชนไหนไอ้อยู่บ้านเด็ดเหรอ
ครับอันนี้พวกผมมาจากมหาวิทยาลัยครับ
เออ อันนี้ธนบุรีบางทีเข้ามาเนี่ยเขาก็เอาลีลาศมาลงอะไรเงี้ยเราก็ไปเล่นพาสูงอายุสูงวัยชอบ
สูงวัยชอบชอบวัยสูงวัยชอบ
ชอบ
ก็ขอขอบคุณคุณป้ามากนะครับที่มาให้ความรู้แล้วก็ หลักการของชุมชนนี้นะครับหลายๆอย่างของชุมชนนี้นะครับแล้วก็ได้ทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียแล้วก็ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในชุมชนนี้นะครับก็ขอบคุณคุณป้ามากครับขอบคุณครับ เดี๋ยวป้าถ่ายรูปรวมถ่ายรูปรวมหน่อย